ก็ ตรวจคนไข้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาเมาท์มอยไหมวันนี้ หมอโรคเลือดก็ ถ้าถามว่าหมอโรคเลือดทำหน้าที่อะไรเนาะ ก็ ตรวจคนไข้ ที่มาด้วยอาการที่สงสัยว่าจะเป็นระบบเลือดนะ ระบบเลือดก็จะมีระบบเลือดและต่อมน้ำเหลืองนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้ สวัสดีค่ะ มีใครมาเมาท์มอยด้วยไหม Normal cellular mega normal เนาะ M ต่อ E 5:1 increase his นะ สวัสดีค่ะ มีใครมาเมาท์มอยกับเราไหมวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มีใครเข้ามาเมาท์มอยด้วยไหม ไม่มีเลย นั่งเหงาๆอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ หมอโรคเลือดนะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับ คนไข้ที่สงสัยว่าจะมีความผิดปกติระบบเลือดนะคะ ก็ ระบบเลือดและต่อมน้ำเหลืองเนาะ ระบบเลือดและระบบน้ำเหลือง ระบบเลือดก็จะมีก็เลือดอะเนาะ เลือดดำเลือดแดงเนาะ แต่ว่าไม่รวมถึงเส้นเลือดนะ เป็นแบบข้างในเส้นเลือด เม็ดเลือด เม็ดเลือดดำ เม็ดเลือดแดงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เม็ดเลือดดำ เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดเนาะ แล้วก็โปรตีนในเลือดนะคะ แล้วก็ระบบน้ำเหลืองก็จะมีแบบ ต่อมน้ำเหลือง ม้าม ท้อง ระบบกรองน้ำเหลืองอะค่ะ หมอโรคเลือดก็จะดูอยู่ประมาณนี้ ก็จะเป็นระบบเลือดและระบบน้ำเหลือง ก็คือโรคที่ เขาสงสัยว่าจะเป็นโรคที่สงสัยว่าจะเกิดจากระบบเลือดและ ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบเลือด ก็คือส่วนประกอบที่อยู่ในเส้นเลือดอะแต่ถ้าเป็นแบบส่วนของผนังเส้นเลือดอะ จะเป็นหมออีกทีมหนึ่งนะ <laughs> จะเป็นโรคคนละแบบกัน ก็ดูแบบดูตลกกันไหม ดูแยกกันนิดนึงเนาะ ส่วนประกอบของเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดต่างๆจะเป็นหมอโรคเลือดเป็นคนดูแลนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเส้นเลือดเนี่ย ก็จะเป็น หมออีกกลุ่มหนึ่งดูแล จะไม่ใช่หมอโรคเลือด ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ ระบบต่อมน้ำเหลืองก็ จะประกอบไปด้วย ต่อมน้ำเหลือง ม้าม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นระบบเลือดเนาะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ บางคนคิดว่าหมอโรคเลือดอะดูแลเส้นเลือดอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่ หมอโรคเลือดก็คือดูแล เฉพาะ ไอตัวน้ำแดงๆที่อยู่ในเส้นเลือด ไม่ว่าจะเป็น เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด แล้วก็ ส่วนประกอบของน้ำเหลือง แล้วก็ส่วนประกอบที่อยู่ในน้ำเหลือง ก็คือเป็นโปรตีนที่อยู่ในเลือดอ่ะ อันนี้หมอโรคเลือดจะเป็นคนดูแลนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของเส้นเลือดที่มันผุพังหรือว่า มีปัญหาเส้นเลือดขาดอะไรเงี้ย อันนั้นจะเป็นหมออีกกลุ่มหนึ่ง เขาเรียกว่าหมอวาสคูล่า เขาจะดูแลเส้นเลือดโดยเฉพาะนะคะ เขาแบ่งกันอย่างนี้นะ แล้วก็ คือหมอโรคเลือดเนี่ยจะเป็นทาง อายุรแพทย์ เป็นทางอายุรกรรมนะคะ ก็คือเป็นอายุรแพทย์โรคเลือดเนาะ อายุรแพทย์โรคเลือดเนี่ยก็จะดู ระบบเลือดและ ระบบน้ำเหลืองนะคะ ระบบน้ำเหลืองก็จะมี ต่อมน้ำเหลือง ท่อน้ำเหลืองถูกไหม แล้วก็ ระบบน้ำเหลืองแล้วก็ม้าม โอเค ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะแบ่งกันประมาณนี้ ถามว่าแล้วโรคในระบบเลือดเยอะไหม โอ้โห เยอะค่ะ เยอะ เยอะ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโรคของเม็ดเลือดขาว โรคของเม็ดเลือดแดง โรคของเกล็ดเลือด โรคของน้ำเหลือง แล้วก็โรคของต่อมน้ำเหลืองอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะ ต่างจากคนอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอโรคเลือดจะดูทั้ง ที่เป็นมะเร็งและไม่ใช่มะเร็ง มะเร็งโรคเลือดก็จะอย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ลิวคีเมีย ที่เขาเรียกว่าลิวคีเมีย พี่ชายเป็นลิวคีเมียนะคะ แล้วก็ กลุ่มที่ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะเร็งไขกระดูกอะไรเงี้ยระบบเลือดจะดูไขกระดูกด้วย เพราะไขกระดูกเป็นโรงงานในการสร้างเลือดนะคะ สวัสดีค่ะ มีใครมาทักทายไหมเอ่ย มีคำถามอะไรแบบสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้จริงๆก็คือทำงาน <laughs> ก็เลย ไลฟ์เพื่อ เมาท์มอยเฉยๆ ไลฟ์เพื่อเมาท์มอยให้สมกับชื่อช่องนะคะ หมอเมาส์ ขอเมาส์นิดนึง อันนี้ก็เป็นการอ่านไขกระดูกนะ หมอโรคเลือดก็ไม่ใช่ตรวจคนไข้อย่างเดียวนะคะ ต้องเจาะไขกระดูกด้วย แล้วก็อ่านสไลด์สเมียร์ไขกระดูก แล้วก็สไลด์สเมียร์เลือดอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะดูหน้าตาเซลล์ว่าเซลล์แบบ เซลล์ในเลือดของเราหน้าตายังไง อันนี้คืออุปกรณ์ทำมาหากินหลักของหมอโรคเลือดเลยนะ เนี่ย เราก็มาดูกัน โอ้โห คนนี้แบบ ลิวคีเมีย เซลล์มะเร็งเต็มเลย เคสนี้เป็นมะเร็ง มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน แล้วเราก็จะลงผลเขียนผลไว้ เขียนผลเสร็จเราก็ต้องไปลงในคอมอีกนะทุกคน มันไม่ใช่ว่าแบบ จบแค่นี้นะ ค่ะ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ แต่ว่าหมอเมาส์กำลังหาดูว่า หมอเมาส์กำลังหาดูว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาเขียนกันตรงไหน อ่าฮะ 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 ไหนอะคอมเมนต์เขียนยังไงเออ ไหนจ๊ะ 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 คอมเมนต์จ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขียนกันตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ลองคอมเมนต์มาดู ลองจะถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ หรือเกี่ยวกับโรคเลือดอะไรเงี้ย เคสนี้เป็นมะเร็ง จะดูไหม จะดูหน้าตาเซลล์มะเร็งไหมคะ มีใครอยากดูไหม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของเซลล์มะเร็งลิวคีเมียนะคะ อันนี้เป็นลิวคีเมีย หรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน เดี๋ยวหาหน้าตาที่มันแบบ ดูสวยๆหน่อยเนาะ ขยายใหญ่ๆให้ดูก่อน เผื่อใครอยากเห็นเนาะ มีใครอยากดูเซลล์มะเร็งไหม นี่ หน้าตาของเซลล์มะเร็งนะคะ เดี๋ยวหมอเมาส์เอาให้ดู ส่องจากกล้องกันเลยทีเดียว นี่ นี่ค่ะ หน้าตาของเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นอย่างนี้เนาะ นี่คือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันนะคะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เต็มไขกระดูกเลยนะ เมื่อกี้ เต็มเลยจนไม่มีที่ให้เซลล์ปกติอยู่เลย ทองพิน 424 242มีคำถามไหมคะ ไม่มีคำถามเด้งมาเลย สอบถามได้นะคะ เมาส์เป็นเพื่อนกันเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันเมาส์มอยนิดนึง โรคของเม็ดเลือดขาวก็จะมีกลุ่มแบบมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาวก็จะมีแบบมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันนะคะ มันก็จะแยกออกไปอีกนะ มันไม่ใช่แบบ มะเร็งเม็ดเลือดขาวก็แบบมีชนิดเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ มีหลายชนิด มีทั้งชนิดเฉียบพลันแล้วก็ชนิดเรื้อรัง บางคนบอกว่าอุ้ยน่ากลัวเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังรักษาง่ายกว่า แล้วก็โอกาสรอดอะสูงกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันมียาพุ่งเป้าด้วย แล้วก็อาการไม่รุนแรง อาการไม่รุนแรงเท่าชนิดเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันเนี่ย อาการค่อนข้างรุนแรงมาก แล้วก็ โอกาสเสียชีวิตสูง ถ้าสมมุติว่ารักษาไม่ทันนะคะ แล้วอาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวจะมีอาการอะไรบ้าง มีใครรู้บ้างลองเม้นมานะคะ คุณนี้เพชรเลตต่ำ มีใครทราบบ้างลองเม้นมาเนาะว่าอาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวจะมาด้วยอะไรบ้าง จริงๆอาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็แบบมาได้หลากหลายมาก ตั้งแต่แบบ เหนื่อยอ่อนเพลีย เพราะว่ามันมีซีดเนาะ มันก็จะแบบเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีเลือดออก เลือดออกจ้ำเลือดขึ้นตามตัว อะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็มาด้วยไข้ก็ได้ เพราะว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่มีไข้ได้นะคะ เจอได้บ่อยเหมือนกันที่มาด้วยไข้เนาะ บางคนก็มาด้วยเหงือกบวม เพราะว่าตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเขาชอบไปแทรกซึมอยู่ตามเหงือก ก็จะทำให้มีอาการ ปวดฟันเหงือกบวมได้เหมือนกันนะคะ เคสนี้เมกาไปไหนเนี่ย ถ้าถามถึงการรักษาเนาะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวอะ่ะ เราก็จะแบบรักษาโดยการให้ยาเคมีบำบัด โอกาสหายขาดก็ แล้วแต่ว่า มีการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมสารพันธุกรรมเยอะไหมนะคะ ถ้ามีการกลายพันธุ์ของสารพันธุกรรมเยอะ โอกาสหายขาดก็จะ น้อยกว่า กลุ่มที่แบบ ไม่มีการกลายพันธุ์หรือว่า กลุ่มที่มีการกลายพันธุ์แต่ว่ามียาพุ่งเป้าเนาะ ก็จะแตกต่างกันไป อุตสาวดีเหรอ คนนี้เหมือนไขกระดูกจะเสื่อม ดีแน่ เมกาก็ดีเลสเซล ถ้าสมมติเป็นโรค มะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิดเฉียบพลันเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่รักษาเลยเนี่ย โอกาสเสียชีวิตก็ อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ 3-6 เดือนประมาณนี้ ไม่เกินนี้ ชนิดเฉียบพลัน คือถ้าไม่รักษาเลยนะ จะประมาณนี้ค่ะ 3-6 เดือน แต่ถ้าสมมติว่า เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง ถ้าไม่รักษาเลยอ่ะ อุ้ยอยู่ได้หลายปีเลยบางคนอ่ะ แต่ก็จะมีอาการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด เรื้อรังเนี่ย ก็จะเทิร์นไปเป็นกลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันก็ได้นะ พออาการของโรคมันรุนแรงขึ้นก็จะแปลงกลายเป็น มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน อาการมันก็จะรุนแรงมากขึ้นนะคะ คนนี้ดีด 49 สวัสดี 7 ท่านนะคะ สำหรับ 7 ท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนเรา มีคำถามเม้นมาได้นะคะ เม้นมาคุยกันได้ เม้นมาคุยกันได้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ก็ สำหรับ ถ้าเป็นโรคของเกล็ดเลือดนะคะ โรคของเกล็ดเลือดก็จะมีตั้งแต่ เกล็ดเลือดสูง เกล็ดเลือดต่ำเนาะ คนส่วนใหญ่จะรู้จักแต่โรคเกล็ดเลือดต่ำ จะไม่รู้จักโรคเกล็ดเลือดสูง แต่ว่าถ้าให้พูดกันจริงๆก็คือโรคเกล็ดเลือดสูงเนี่ยก็อันตรายไม่แพ้กันเลย เพราะว่าโรคเกล็ดเลือดสูงเนี่ยก็ทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันในที่ต่างๆ แล้วก็มีอาการมาแบบประมาณว่า เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนี้ได้นะคะ มาด้วยอาการแบบอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดในสมองอุดตันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเส้นเลือดในม้ามอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสมมติเป็นโรคเกล็ดเลือดสูงเนาะ ถ้าเป็น เกล็ดเลือดต่ำก็จะมาด้วยอาการเลือดออก แต่ถ้าเกล็ดเลือดสูงก็จะมาด้วยอาการแบบเส้นเลือดอุดตันตามที่ต่างๆนะคะ เช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ โอ้ อันนี้ก็แบบ มะเร็งเม็ดเลือดขาวเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่เห็นหน้าเลยให้ดู มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะทุกคน ไหนไหนไหน ชึบชึบนี่ เต็มเลยอะ เซลล์มะเร็งทั้งนั้นนะคะ เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว เยอะแยะมากมายจริงๆจังๆเลย โอ้ เยอะจัง มะเร็งเม็ดเลือดขาว รักษาจนเมาหมดแล้วแพทย์เนี่ย เก็บไว้ดีไหม เก็บไว้สอนนักเรียนดีไหม เก็บไว้สอนนักเรียนแล้วกัน 2 4 4 ก็ มะเร็งเม็ดเลือดขาว ถ้าเป็นโรคของ เม็ดเลือดแดงล่ะ มีไหมนะคะ ก็มี ถ้าเป็นโรคของเม็ดเลือดแดง ก็ถ้าสมมุติเม็ดเลือดแดงต่ำ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรคที่แบบมีอาการซีดอะค่ะ โรคซีดเนาะ แต่ถ้าเป็น โรคที่เป็นเม็ดเลือดแดงสูง บางคนก็จะเรียกว่าโรคเลือดข้น แต่จริงๆมันก็คือเป็นเนื้องอกของเม็ดเลือดแดงนั่นแหละ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงมันถูกผลิตมากกว่าปกติ ซึ่ง ตัว เม็ดเลือดแดงสูง โรคที่เม็ดเลือดแดงสูงเนี่ย ก็จะมาอาการเหมือนๆกันกับโรคเกล็ดเลือดสูง ก็คือเส้นเลือดอุดตัน เป็นอาการของเลือดหนืดอะค่ะ เส้นเลือดอุดตัน อัมพฤกษ์อัมพาต หรือบางคนก็ อาจจะมาด้วยแบบวิงเวียนปวดหัวความดันสูงอะไรเงี้ยค่ะ ปะยง มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ <laughs> ไม่มีใครถามอะไรเลย ทุกคนถามได้นะทุกคน วันนี้เรามาไลฟ์แบบเมาท์มอยกัน อันนี้ลิมเนาะ ลิมโฟไซต์ ลิมโฟไซต์ ทุกคน ไม่มีคำถามเลยอ่ะ ไม่รู้จะตอบอะไรเลย มาเมาส์กันหน่อยสิ เมาส์กันหน่อยสิ 1 2 4 5 เมาส์มอยหอยหลอดหน่อยดิ ไม่มีเพื่อนคุยเลย อยู่ในห้องเจาะไขกระดูกคนเดียวแบบ เหงาเงาเปลี่ยวๆคนเดียวเลยผีจะหลอกว่าไม่รู้เนี่ย ชึบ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  พอเราแบบอ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานทางการแพทย์นะคะ อย่างน้อย 5 ปี มันหนาวทุกคนก็เลยไปปิดแอร์มา 16 19 23 23 มิยอ เราก็จะแบบว่า 5 4 6 16 19เอาแล้ว เยอะจังวะ เยอะมากๆ สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่มาอยู่เป็นเพื่อนวันนี้ คุยได้เมาท์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไขกระดูกกัน หมอโรคเลือดอย่างเราก็แบบ มือถือไมค์ไฟส่องหน้าเหมือนกันเด้อ นี่ อือหือ หน้าตาไม่ดีเลยเว้ย Hypercellular เหรอ ไม่เท่าไหร่เลยนะเนี่ย อือฮึ ยัง hyper อยู่เลยเนาะ เฮ้อ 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 เชดเดอเดอเดอ เคสนี้เป็นเคสที่แบบให้ยาเคมีไปแล้ว แต่ว่า 260 ให้ยาเคมีไปแล้ว แต่ว่ายังมีเซลล์มะเร็งอยู่ แสดงว่าเคสนี้ไม่น่าหายนะคะ มันยังมีเซลล์มะเร็งเยอะอยู่อะ ปัญจา ธนวัฒน์ เยอะจังวะ เซลล์แน่นๆ มากอันนี้ โอ้ แน่นจริง เราก็จะมาหากันว่าเซลล์มะเร็งมันยังเหลืออยู่ไหม สำหรับท่านใดที่แบบมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่อยากแบบพูดคุยปรึกษานะคะ ก็เม้นมา เม้นไว้ก็ได้นะ ธนวัฒน์ 262 ถ้าเป็น 263 สร ยุ้ย เคสนี้ทำไมไม่ได้เนื้อเลย Sub off อ่ะ จริง MM ไม่น่าจะ sub off นะ สวัสดีนะคะ สี่คนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีนะคะ ถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า ไม่มีเพื่อนคุยเลย ไม่มีใครแบบ ไม่มีใครมาเม้าท์มอยเลย ถ้าสมมติว่ามีข้อสงสัยอะไรก็เม้นไว้ได้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาตอบให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนค่ะ